ตายกับว่าตายน้ำบ้านน้ำเลี้ยงเขาจักเทื่อ จะเป็นยืนเป็นหมั่นกระดอกกัน
มารดาเจ้า นะ ได้ยินคำลูกสาว
จะสาวมาดื้อมือหั่นน่ะ ผมว่าถือว่าเจ้าเป็นแม่ของข่อยดอกแม่อับปีสีกับบาน
โอ้ยจังเหมือนเจ็บปวดร้าวจังเหมือนเจ็บปวดร้าว พอปานอ่ำดอกใจ นอง นะ น้ำตาน้องงามแก้มแกงกับบนลำพันจา เพิ่นเลี้ยงมายังมีควรได้
ตาเลี้ยงเนี่ย
เอา ลูกเลี้ยงเต้า
เลี้ยงหมามันแหลกคุได้เดี๋ยวเจ้ามันแหลกคุบ่ได้คือหมาแล้วก็บ่ได้สะอ่อนปานนั้นเด้อหนีเด้อ
เลี้ยงลูกมาจนว่าเฒ่า นาหรือบ่าวกะโทน ฟัง
เที่ยวมาบ่ได้แต่เมื่อเรา
โอ้
โล2 โล
ย เงินนางทั้งเล่าข่าว ก็เอาให้ดอกโตเดียว
ตื่นขึ้นมาก็อ้างตะมุนตะมังอันนั้นก็ของกูอันนี้ก็ของกูอยู่เพราะปานนั้นตัวหุ่นหวยน้ำคาน
เป็นอย่างน้องบาดบาเลี้ยงใหญ่แล้ว กาปัดลาว กาดเมนู
นั่งอยู่ทั้งข้างกันอุ้มไปเรียกเอาโลด
ด่ามันด่าตาลาปาดล้วนแต่คำตาเลง
แม่หยัง
แม่วางเพียงยังเป็นนาย นะอยากตายเด้อ สิตวง
ตายกับว่าตายน้ำมันน้ำเลี้ยงเขาจะแม่นยืนแม่นหมันก็ดอกกระเดียซะ ศูนย์หลาย
โอ้ยเบาอย่างเนตวาทวงเบาอย่างเนตวาอ่าง ปานแม่เป็นลูกจาง คือ มัน ยิ่งกวนอย่าง
จะหมอบจะค้านเข้ามาเด้อ
มาแล้วยังยักย่อยแนวคนแก่แห่งใจเบาไม่ยัง เบาไปใจมีแต่อกนางอาบมันแสนดาวเก่าอยู่ใน มา จนใจลายเด้อ พอเงาหน่อยเอ้ยถึกลูกดาว เป็นไง
ข้าวนี้ ก็ต้องมาฮ้องไห้ไก่ขัน บ่ได้สอน
โอ้ย กินแต่ข้าวบายน้ำตา บ่มีเว้นแต่ละมื้อ คือข้อยนี่แม่นมา
แม่ครัวแต่งพระเวรมาในเด้อ
โอ้น้องแก้วลูกหลา มาเลี้ยงแม่บ่เป็นธรรมน้องคำนง
บ่ต้องมาอ้างบุญอ้างคุณอยู่นี่ อะไรกะเบิ่งกะแยงกันมา
เติมลงขอปานยังบ่เจ้าของดูบัง
อย่ามาออดมาอ้อนอยู่นี่ หนี บุญหวยรำคาญ ที่ไม่ตายเขาเลยกลับไป หมาเนี่ย
อันมูลมังสมบัติต่าง ทางมารดาก็ยอยิ้ม
ตื่นขึ้นมาอ้างตะมุนตะมังนั่นตัว แลกให้นับเอาหั่นน่ะ แล้วเอาเกิน
โอ้ย สิ่งที่เจ้าสนองคืนก็คือคำด่าปล่อย เลี้ยงเศร้าบ่ขาดใจ พระว่าดีเอ้ย บ่พอง่าย เจ้าก็ง่าย ยากขอบนายมารดาตนนอนนางนม
แ
ม่อดทนมาหลายปี บาดที่ดีก็เลยแล้ว
เลี้ยงเสียบ่ค้ำบ่คูณคือเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวดอกเลี้ยงแม่นี่ หนี
แม่แนวสิจาเว้า ดังนั้ วจึงออกเอ้ย
แต่ว่าฮ้องมาไห้น้ำตามันสิหยดใส่เฮียนใส่ซาน
โอ้ย ถนนหนทาง อืดปองไข่ปองแก็บ ปานเดินแต่ปากใจหลังนะ
คันว่าย่านบาปที่จับหัวแม่ไปโขก
นายหลายเด้อ เสียใจเด้อ นายเสียลูกหูบ่ตาตาบ่เที่ยง เหลียวเห็นป่าว่าแม่นเมือง เหลียวเห็นงัวว่าแม่นช้าง บัดนี้แต่ปัดแม่นแมว แม่ยอมแล้วละลูกแก้ว
ยอมแล้วกัน
อย่าจะด่ามารดาเลยนะ
อย่าหยับเข้ามา อย่าหยับเข้ามาหากู กูขี้เกียจ กูรำคาญ แม่บ่ฮู้จักบุญคุณของลูกของเต้า แม่ปาดโถว่าพ่อ แม่กับแม่อับปีสิกับบาน หนี สิไปตายทางไหนกับ
โอ้ย กันใจตายก็จำเป็น บ่แม่นแนวสิทำได้
ตายกับมันจะมาตายอยู่เฮียนข่อย ไปตายทางอื่นข่อยขี้คร้านเฮียนศพ
คิดเบิ่งแน่ล่ะเอ้ย
บ่คิดว่าอ่านดอก
คิดเบิ่งภายกายเนื้อภายเด้อเนาะ เป็นคนแต่งลูกคำเอ้ย
ออกมาตะกนดูพุ้น บ่มีแม่สวยๆ จังซี่ดอก
คันบ่แม่บ่ปูนแต่ง สมมุติหนังและเลือดเนื้อ ยังสิได้ดอกดังใจนะ ภาวะดีเอ้ย ก่อนที่เจ้านั้นสิง่าย ควรต้องก่อนอย่าหุนหัน อาเจียกับน้ำลำดอกต่อไปดอกบานนา
ญาติดอกว่าขี้เขียนห้างสูบยาทวนทวน
ดาบิดามารดานา บ่มีดีเอ้ย แม้แต่น้อย ถูกมือ โอ้ย เห็นแม่ยังน้อย โดนตังเจ้า บาดซื่นบานแต่ละน้องลูกสามเออ
ตายใส่เฮียนข่อยซะเนาะ
คุณโยมเอ๋ย เพิ่นว่าคุณของพ่อแม่นี่กว้างกว่าฟ้าหนากว่าแผ่นธรณินทร์ หาแนวซ่าแนวเซ็งเปรียบเปยบ่มีได้ นี่ละเพิ่นว่าคุณของพ่อแม่นี่ เฮาทั้งหลายอย่าสิลืมบุญคุณของเพิ่น คุณข้าวแดงแกงเมี่ยงเสบียงแพและผ้าผ่อน ฮอดวันพ่อวันแม่ให้มีของฝากต้อนสนองท่านอย่าปล่อยวาง มิฉะนั้นโยมผู้ฟังทุกท่านได้ฟังอ่านอย่าดูดาย ให้ขวนขวายพระคุณโนพ่อแม่โตได้โสเลี้ยง ญาติโยมทั้งหลาย ฟังเทศนาธรรมมาก็คือสิเข้าจิตเข้าใจดี ผู้ฮักได้กินหนัง ผู้ซังกินกระดูกนั่นหมายความว่าแนวใด คือว่านางภาวดีนั่นได้ล่อได้ตั๋วเอามูลกับแม่ไปหมด ขับไล่พี่ชายออกหนี อยู่ต่อมาบ่ดนนานนั้น ภาวดีและผัวก็ได้หาทางวิธีไล่แม่หนีลงเฮือน แม่ได้ลงเฮือนไปแล้วได้ไปพบพ้อลูกชายเจ้า